อ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อยแล้ว สุดยอดจริงๆ ครับทีนี้มาถึงเต๋ากับคชาบ้างดีกว่า ได้ร่วมแคมเปญกับกรีนัทและทาบิมากี่ครั้งแล้วครับ
สองครั้งครับ
อืม <laughs> ถูกไหม
จริงๆแล้วหลายครั้งครับแต่ว่าไปต่างประเทศนี้
ครับผม
ต่างประเทศสองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งรู้สึกยังไงบ้างในแต่ละทริปที่ไป
ครับผมใช่ครับ อิ่ม
พูดถึงเรื่องกินอย่างเดียวเลย
อิ่มความสุขครับอิ่มความสนุกนะครับ
อิ่มความสุขอ๋อ ครับผม
อิ่มกับข้าวด้วย
อิ่มกับข้าวด้วย
แล้วก็สนุกมากครับ พี่ต้อยน่ารักมาก
อืม
แล้วก็ ดีใจกับผู้โชคดีด้วยที่เขาส่งชิงโชคเข้ามาแล้วเขาก็ได้ไปกัน ครั้งแรกนี้เยอะมากเลยนะ
ครับ
หลายสิบคนครั้งที่สองนี่ประมาณ10กว่าคน
ครับ ครับ
ครั้งนี้แค่2คน
โอ้โ
นะฮะ
อะไรอะไรที่พิเศษมันต้องน้อยหน่อยใช่ไหมเนาะเพราะ
ห ใช่ครับ
แล้วคิดดูว่า2คนนี้ผมจะดูแลขนาดไหน
โอ้ ไหนใครอยากไปยกมือสิ โอ้โห
แข่งกันแล้วเนี่ยแข่งกัน
นั่นน่ะสิแล้วในครั้งนี้พูดถึงไปนครปารีสด้วยรู้สึกยังไงกันบ้างครับผมกับแคมเปญสุดพิเศษในครั้งนี้
ต้องบอกก่อนว่าไม่เคยไปมาก่อนนะฮะไม่เคยไปมาก่อน
ไม่เคยไปเลย
แล้วก็หลายๆคนเคยไปเราก็ ไม่รู้ว่าของจริงเป็นยังไงได้แต่จินตนาการเอาแต่นี่ครั้งนี้ได้ไปแล้ว
ครับ ครับผม
แล้วก็ได้พาผู้โชคดีไปด้วย ก็อย่างที่เต๋าบอกว่าถ้าตัวต่อตัวจะดูแลกันดีขนาดไหน
อืม
คชาเลียหูให้เลยครับผม
โอ้โห ไหนเดี๋ยวจะลองให้สองหนุ่มจินตนาการหน่อยได้ไหมว่าถ้าเกิดว่าไปปารีสกันแบบตัวต่อตัวกับแฟนคลับเนี่ย
คือจริงๆผมเคยไปแล้วผมเคยไปอยู่ที่ปารีสนะ
จะดูแลยังไง โอ้โห
ภาษาผมก็ไม่ค่อยได้นิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะมองชู
น่า
กำมองกันตะลู
คือบอกเลยถ้าไปหลงกับเต๋านี่รอด
โอ้ยผมเป็นผู้นำไกด์ได้
นี่
บอกพี่ต้อยไกด์ไม่ต้องจ้างเต๋าพาไป
โอ้โห
คิดดีๆนะพี่นะ
พาไปนะ
ห้วยขวางยังหลงเลยพี่
บอกพาไปนะแต่พากลับถูกนั่นอีกเรื่องหนึ่ง